สวัสดีค่ะก็อยู่
สวัสดีครั บ
Let's Drive นะคะแขกรับเชิญนะคะ เป็นน้องที อินเตอร์ แล้วก็พี่แต้ววันนี้ไม่ใช่
เอ
แนะนำธุรกิจของตัวเองกันหน่อยน้องเริ่มจากน้องทีเลยครับ
ทีธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ครับขายรถแทรกเตอร์ยันมาทั้งจังหวัดเลยหนองบัวหนองคายแล้วก็อุดรธานีครับ แล้วก็เป็นโรงงานผลิตอุปกรณ์เครื่องจักรกลการเกษตรครับใช่เป็นสองบริษัทอันหนึ่งศรีประชาโฮลดิ้งอันหนึ่ง SPC Asia ครับ
อืม
ครับอินเตอร์ครับก็ตอนนี้ทำร้านอาหารนะครับชื่อร้านแก้น้ำ Coffee and Restaurant ก็อยู่อำเภอหนองหินแวะไปได้นะครับ
ไปนะอร่อยอาหารอร่อยพอไปมาแล้วบรรยากาศดีมาก
ก็มีดนตรีทุกวัน
ก็คือเล่นดนตรีเองไหมอินเตอร์
เล่นเอง
ไม่
ตัวนี้เล่นเองไหม
ได้เล่นเองแค่ไปแจมแจม
อืม
แต้วนะคะแต้วก็ตอนนี้เป็นนางแบบไลฟ์ค่ะ แล้วก็เป็น influ สายกอล์ฟนิดๆหน่อยๆอย่างงี้ช่องก็ IG iFoxy นะคะ ก็ฝากด้วย เพราะว่าตอนเนี้ย ทำคอนเทนต์กอล์ฟเอยแล้วก็มีเกี่ยวกับพวกแนะนำอุปกรณ์กอล์ฟต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ตีกอล์ฟกันมานานยังคะ
อ่า ทีตีตั้งแต่ป.2ครับ
และอินเตอร์
จริงก็น่าจะพอๆกับทีนั่นแหละ
เฮ้ยทำไมเริ่มตีกันเร็วจังเลยอ่ะ
จริงๆกอล์ฟมันต้องเริ่มตีเร็วนะ แต่มี
จริงเหรอ
ใช่
พี่แต้วเนี่ยแหละ ที่เริ่มตีตอนอายุ30
อืม
ตอนนี้ตีมาได้ประมาณ1 ปี 8 เดือนละ
อืมแต่ทีตีแล้วแบบหยุดไปช่วงแบบ ช่วงมหาลัยทีก็ไม่ได้ตีเลยอะไปแบบแซมแซมเพื่อนชวนไปก็ไป
ก็คือเล่นตอนช่วงประถมมัธยม
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบที่บ้านพาตีคุณพ่ออะไรเงี้ยเหรอ
ใช่พ่อให้ตีเพราะว่าถ้าไม่ได้ตีจะไม่พาไปเที่ยว ก็เลยต้องไปเรียนแล้วก็ยาว
เอ้ยแล้วเตอร์ตีเร็วเหมือนกัน
ก็ ญาติๆเขาก็ส่วนใหญ่เป็นนักกอล์ฟกันเยอะก็เลยได้ไปตีด้วย กับพี่ๆก็เหมือนเล่นๆไปเรื่อยๆ ก็สนุกดี
อืม
เด็กก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอโตมาก็แบบเริ่มแล้วว่าแบบอุ้ยร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ร้อนดำแล้วเราอาจจะไปชอบอย่างอื่นอาจจะไปติดสาวบ้างอะไรเงี้ยก็เลย
อ่าโอ้เล่นเองสดสดอันนี้
เอ้ย เล่นเอง เออ
อ่า
เออ
ได้เลิกไปแล้วค่อยได้เพิ่งกลับมาช่วงต้นปีนี้
ได้เลิกไปเนี่ยหมายถึงเลิกกับผู้หญิงนะ <laughs> แล้วใครกลับมาตีกอล์ฟเพราะผู้หญิงเลิกไป
<laughs> อ๋อ
อันนี้ก็จริง
เอ้ย
โอ้โห
พูดเลยว่างตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรงานอดิเรกก็ไม่มีเป็นคนไม่ออกกำลังกายเลย ทีเนี้ยก็มีรุ่นพี่ชวนไปบอกว่าเออลองมาดิมาเฮียฉีก่อนเฮียฉี YEC ของเราเนี่ยแหละมาบอกเราว่าเฮ้ยถ้าจะเล่นกอล์ฟอะเฮียแนะนำว่าให้เรียนไปเลยอย่าไปตีเอง
อ
เดี๋ยวมันจะมั่ว
ืม
เออก็
ครับ
คิดยังไงกับเวลาที่มีคนบอกว่าแบบกีฬากอล์ฟเป็นกีฬาคนรวย
ได้เออ
ไม่แต่มันได้ตั้งแต่ ส่วนมากบางคนที่เห็นแบบว่าเขาก็แบบยืมของคนอื่นมาเล่นก่อนซื้อมือสองมาก่อน
ลอง
อืมอืม
ใช่เพราะทุกไม้ทุกตัวมันแบบแล้วแต่คนเนาะด้วยนะ
ใช่มันก็ต้องมีการแบบ
มันต้องไป fitting อีกอ่ะ
ดูว่าเราเหมาะกับก้านอะไรน้ำ
อืม
อืม
หนักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้อีกว่าไปถึงจุดนั้นบางคนก็ยืมมาเล่นก่อนหรือซื้อมือสองเหมือนกับที่น้องทีบอกวันนั้นไปออกรอบด้วยกันตีอยู่
ใช่ อืม ใช่ครับ
หลุมนั้นอ่ะอินเตอร์ออก driver ตีเปี้ยงแป๊ก เราได้ยินเสียงละ หันไปอีกทีคือน้องอ่ะถือไม้ขึ้นมาแล้วมันหักอยู่อย่างเงี้ย
อืม
คือตีแล้วมันหักแต่ว่าลูกนั้นน่ะโดนเต็มๆเลยเนาะ
ใช่จริงๆไม่รู้เลยว่าไม้มันหักแต่ว่ามันแบบแปลกๆว่าเอ๊ะ มันทำไมเสียงแปลกๆก็เพิ่งมารู้เพราะว่าพี่แคดดี้อ่ะเขาบอกว่าเขาชี้ให้ดูว่าไม้
เออ
เหมือนมีอะไรแปลกๆแต่มันคงเก่าแล้วด้วย ไม่แน่ใจ
อืม
แรง
เลย
ถ่อมตัว
เออ แล้วเล่นกีฬาอื่นไหมนอกจากกอล์ฟน้องทีเล่นอะไรครับ
ที่เล่นบาสครับบาส
อ๋อ
เทนนิส
เตอร์เหรอเตอร์เล่นอะไร
เตอร์เมื่อก่อนก็เล่นบาสเหมือนกันก็เป็น เล่นบาสที่โรงเรียนตอนนี้ก็
อืม
วิ่ง วิ่ง
มีวิ่ง
เออ
แล้วก็กอล์ฟ
มีวิ่ง
เฮ้ยช่วงนี้
เดี๋ยวนี้คนมีแต่วิ่ง
กระแสวิ่งเขามา
ใช่ คือเนี่ยเห็นเลยเวลาแบบเห็นพวกพี่ๆ YEC เล่นกอล์ฟกันยังรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองโดนกดดันทางสังคมเท่าไหร่
อืม
แต่พอเป็นวิ่งอะทำไมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยทุกคนแบบเหมือนสังคมกดดันให้กูต้องออกไปวิ่งก็เลยซื้อรองเท้าวิ่งมาละ
ที่ <laughs> เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
เห็นว่าเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมที่เป็นกอล์ฟหอการค้าจังหวัดเลยด้วยใช่ไหมแล้วเราก็มีโอกาสแบบอย่าง
ครับ
YEC พวกเราก็ได้เข้าไปแบบมีส่วนร่วมในการจัดงานเลย
วันที่1พฤศจิกายนนะครับวันเสาร์
จะมีการจัดงานกอล์ฟหอการค้าเนาะ จัดที่สนามกำลังเอกนะคะ ถ้าเผื่อใครอยากจะร่วมงานกอล์ฟเนาะก็สามารถสมัครได้ ตอนนี้รายบุคคลก็ยังสามารถสมัครได้อยู่
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
14 แล้วนะน้องโซ
อ่า
มีมา
อุ้ยมีมานานเหมือนกันนะ
14 ปีละ
เออ
จริงถือว่านานนะ
เออเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบกระชับมิตรด้วยเนาะเป็นแบบว่าให้พวกเราได้มาเจอกันนะคะแล้วก็ตอนเย็นจะมีงานเลี้ยง
ครับ ครับ ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้มีงาน
ใช่
ใช่ใช่
เลี้ยงภายในงานก็จะมีบูธอาหารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็
ครับ
อาหารจาก เมโลดี้
เมโลดี้เหรอเหรอ
นะคะใช่วังน้ำเย็นเย
โอเคเพิ่งรู้เหมือนกัน
<laughs>
้
<laughs> โอเคฝากร้านด้วยนะคะ
เย้
โปบุญชูเรืองกิจมาร่วมด้วย ก็เป็นโปรระดับโลกเลย เผื่อใครกำลังเริ่มหัดตีกอล์ฟอยากรู้ว่าบรรยากาศการแข่งขันมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยทางหอการค้าเราก็ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับ
ไม่ต้องเป็นคนจังหวัดเลยก็สมัครได้ใช่ไหมครับ
นี่เจอ
ใช่คนตอนนี้
อันนี้คืออยากรู้ว่ามันเป็นแบบไม่จำเป็นจะต้องเป็นหอใช่ไหมคือหมายถึงว่าใครก็ได้หรือว่าจะเป็นสมาชิกในหออย่างเดียว
ถูก เป็นใครก็ได้
เป็นใครอ๋อเป็นใครก็ได้
แต่ว่า
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของหอการค้าจังหวัดเลยนะคะทุกคนก็มาเจอกัน1พฤศจิกายนวันเสาร์หน้ามาคุยกันแล้วชิวๆไม่เอากีฬาไม่เอากอล์ฟละ
ใช่ อ่ะ
เอามาเรื่องส่วนตัวแบบเชื่อว่าหลายๆคน เราเองเนี่ยแหละอยากรู้ สถานะหน่อยครับ
เออเดี๋ยวจอดข้างทางแป๊บนึง
แต่ก็ยังโสดอยู่นะครับตอนนี้
อืม
มีสายข่าวรายงานว่าเห็นอินเตอร์ไปกินข้าวกับผู้หญิงนะ
อื
อ๋อ
เว้
เอ้
ย
ย
ม
อันนั้นเลิกคุยไปแล้ว
โอ้โห
เอ้า
อินเตอร์เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะครับ
นี่
มันขายของจังวะ
ช่วงนี้ชอบออกกำลังกายชอบเดินป่ามาก
เดินป่านี่มันตอนที่เดินนี่รู้สึกยังไง
รู้สึก
ปลอดโปร่ง
ใช่ fresh มากแล้วก็เออสดชื่นแล้วก็มันโล่งไปหมดเลย
ไม่เคยไปเดินป่าไปกับอินเตอร์
เออ
อินเตอร์ต้องอยู่หลังท้ายสุดขอคอยแบบ cheer up พี่ว่าแบบซอเดินต่อไปสู้ๆไม่เป็นไรอีกนิดเดียวแล้วก็แบบไปก่อนเลยไปก่อนเลยขอบคุณอินเตอร์มากๆทริปนั้นถ้าไม่มีอินเตอร์คือซอตายไปแล้ว
เอาจริงๆเติมไม่เหนื่อยเลย
อืมโห
มันขิงว่ะ
มันมีความขิงอยู่ในคำพูดอะแบบ
คือแบบ มันเดินเดินเดินไปเรื่อยๆเราก็ดูแบบต้นไม้ดูอะไรไปเรื่อย
สองเนาะ ใช่แต่เตอร์มันเดิน chill มากแบบเหมือนเดินเดินพื้นธรรมดา
ๆอ๋อมันใช่เราก็เดินไปเรื่อยๆถ้าเรา
เออ
รู้สึกเหนื่อยเราก็พัก
เก่งว่ะ
นิดหน่อย
ที่เหรอครับที่ก็มีคนคุยอยู่ตอนนี้
อืมอายุมากกว่าหรือเป็นรุ่นเดียวกัน
มี อายุมากกว่า
เขาเป็นคนที่คือเราเดินไปเจอกันเลย
เฮ้ย เจอในคอร์สไหมหรือว่ายังไง
ไม่ก็แบบว่าไปแบบไปอบรมไปเรียน
อ่า
อ๋อ
อะไรแบบนั้น ก็อยู่ไหนบ้าง
กุลธิดาหรือเปล่าเนี่ย
ได้
ใช่ปะเนี่ย
หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคืออะไรหรออันนี้พูดจริงๆว่าไม่รู้จัก
มัน คือไอ้กุลบุตรกุลธิดามันเป็นของสภากาชาดไทยก็คือเหมือนแบบเขาก็คัดเลือกแต่ละจังหวัดคัดเลือกคนมาแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า
อ่า
Thai Ambassador of Red Cross ก็คือแบบพวกจิตอาสาเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วทีก็เป็นตัวแทนของจังหวัดเลยเนี่ยแหละแล้วก็ได้ตำแหน่งมาครับเป็นนี่เยาวชนดีเด่น
อืม เออ
Smart 2568 ใช่ครับกุลบุตรกุลธิดานี่เขามีทุก2
อันนี้
ปี
อ๋อ
มีทุก2 ปี แต่ทีไปก็โอเคนะทีว่ามันดีด้วยเพราะว่าทีมองว่า
จริงๆ
เราเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยครับแบบ
อืม
YEC ด้วยก็เหมือนแบบ ได้มีโอกาสไปอยู่ในแวดวงของกาชาดแล้วก็แบบ
การช่วยเหลือ
นักธุรกิจการช่วยเหลือ
เออ
อืมเนี่ยแหละนะคะนะว่าที่ประธาน
สุดยอด
YEC คนต่อไป
ปรบมือค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ อัปเดตชีวิต
เอออัปเดตชีวิตพี่แต้วหน่อย
สถานะก็แล้วแต่คนถาม
เออ
เออโอเคเออ
ก็อย่างนี้แหละ
เออต้องอย่างนี้แหละ
คัดใหม่ได้ไหมครับถามที่ใหม่ถาม
เอามันก็ต้องคัดก่อน
เออไอ้
เอาแล้วสมมติเราจะบอกว่าโสดแล้วถ้าเขามาจีบแล้วเราไม่ชอบเขาก็มาด่าเราว่าหยิ่ง
เออ
เออ
พูดถึงกิจกรรมวายอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
เร็วๆนี้เราจะจัดงานสานนะคะสานสัมพันธ์ภาคอีสานครั้งที่17ที่จังหวัดเลยวันที่23-25 มกราคมนี้ว่ามองภาพงานสานว่าเป็นยังไง
คิดว่ามันคือการที่แบบแต่ละจังหวัดมารวมกันอยู่ที่จังหวัดหนึ่งนี่มันต้องมีอะไรพิเศษหรือการดึงดูด
อืม
สิ่งที่เหมือนเหมือนกันมาเจอกันน่ะแล้วมันมีความหมายอ่ะ
อืม อืม
ที่ว่ามันก็จะสร้าง Impact ให้จังหวัดเลย
พี่ไม่กล้าตอบอะไร
ทำไมมันตอบมีความรู้จังวะ
คือแบบ
<laughs> เฮ้ยแต่ทีว่ามันสนุกแน่นอนอ่ะ
สันเลยคิดว่าเป็นบรรยากาศของเมืองเลยคิดว่าเออภูเขาสวย
อืม
แล้วก็อากาศน่าจะดีช่วงนั้น
อืม
อืมช่วงนั้นใช่อากาศ
ช่วงนั้นหนาวๆนะ
ใช่ครับ
หน้าหนาวเลยล่ะ
น่าสนุกมากเลยนะแค่ที่ได้ยินก็แบบเกมแรลลี่ใช่ไหมครับ
เออใช
เออ่ครั้งเนี้ยไม่เหมือนครั้งอื่นแน่นอน
แต่ว่าแรลลี่อะตั้งใจทำกันมากนะ
แรลลี่ครั้งเนี้ย ถูก อยากชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YEC ภาคอีสานหรือว่า YEC ทั่วประเทศเนาะถ้าเผื่อว่ามีโอกาสก็อยากจะให้มาสัมผัสบรรยากาศหนาวๆในช่วงวันที่ 23 ถึง 25 มกรานะ
จะมีทีมกอล์ฟถ้าพี่ๆที่เป็นแบบนักกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ถูกต้อง
เดี๋ยวแก๊งนี้เขาจะไปต้อนรับพาไปตี
เผื่อพี่ๆคนไหนที่สนใจมาสัตว์เลยเนาะก็แวะมาก่อนสักหนึ่งวันล่วงหน้าก็ได้นะคะทักมา
ใช่อยู่ก่อนหรืออยู่หลังก็พูดอย่าง
เพราะว่า
โอ้
เงี้ย
อยู่ๆ
พูด
กลุ่มไลน์เด้งขึ้นมาตึ้ง
ยันวาง
เออกลุ่มยันว่างเอ๊ะมันเตออยู่กลุ่มนี้เหรอเนี่ย
จุ่มยันวาง ดึงมั่วซั่วหมดอะตอนเนี้ย
อาจจะไป พร้อมปาร์ตี้
ปฏิเสธยังไง
พอปาร์ตี้
ของปาร์ตี้
ใช่ก็
เราตอนเช้าอะ
ตอนเช้าเหรอตอนเช้าไป
เอ้ยคนทานสามนะคะ
อ่า
3,790 บาทนะ ภายในสิ้นเดือนนี้ Early Bird หลังจากนี้จะเป็น
อืมครับ
3,990 บาท ต้องบอกเลยว่าเราแบบ คนเรารับค่อนข้างจำกัด
ถูก
อืม
ใช่อะอินเตอร์รู้ไหมว่าเรารับคนเท่าไหร่
250หรือเปล่า
เย้
เก่งมาก
เย้
เรารับคนแค่ 250 คนนะคะทุกคน อันนี้คือเบียดสุดๆ เพราะว่าด้วยความที่มัน high season
อืม
เรื่องโรงแรมเรื่องอะไร คือเราพยายามหาโรงแรมที่ดีที่สุด อาหารที่ดีที่สุดมาหามาให้จริง ๆ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้พี่ๆทุกคนประมาณนี้นะคะ ทีมนักกอล์ฟวายเลย
อืมครับ
ก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ให้ ตึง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 วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย